ใกล้เวลายื่นภาษีแล้ว แล้วคนที่มีเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะต้องยื่นภาษีบ้าง วันนี้ปณิธพาไปหาคำตอบค่ะ ถ้าเรามีเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน เรามีหน้าที่ที่จะต้องยื่นภาษีค่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะ เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าการยื่นภาษีและเสียภาษีเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวปณิธจะค่อยๆอธิบายนะคะ ทั้งสองคำให้เข้าใจกันง่าย ๆ ค่ะคำแรกนะคะก็คือการยื่นภาษีค่ะ ซึ่งคนที่มีหน้าที่ต้องยื่นภาษีเนี่ยนะคะ ก็คือคนที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปีขึ้นไป ถ้าไม่ยื่นภาษีเนี่ยนะคะ เท่ากับผิดกฎหมายค่ะสำหรับการเสียภาษีนะคะ ก็ต่อเนื่องมาจากการยื่นภาษีค่ะ ซึ่งคนที่ยื่นภาษีทุกคนเนี่ยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเสียภาษีกันทั้งหมดนะคะ เพราะว่าการเสียภาษีเนี่ยนะคะ หมายถึงการที่เราจะต้องจ่ายเงินให้กับรัฐ ในกรณีที่เรามีรายได้หรือว่าเงินได้ถึงเกณฑ์ตามที่รัฐกำหนดนั่นเองค่ะ ซึ่งรายได้ที่เราหมายถึงนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราได้เงินตลอดทั้งปีเท่าไหร่แล้วก็เอามาคิดทั้งหมดนะคะ รายได้เนี่ยจะต้องถูกหักลบด้วยค่าลดหย่อนแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ ตามที่รัฐกำหนดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งพอเราคำนวณเงินได้หรือว่ารายได้สุทธิเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องเอาไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์ตามที่เขากำหนดค่ะว่า เราเนี่ยจะต้องเสียภาษีในอัตราเท่าไหร่ตามตารางต่อไปนี้เลยค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ หลายคนอาจจะเริ่มงงกันค่ะว่า แล้วเงินได้สุทธิเนี่ยเราจะคำนวณยังไงได้บ้าง ลองไปดูตัวอย่างกันค่ะ ยกตัวอย่างนะคะปนิดเนี่ยเป็นคนที่มีรายได้ทางเดียวค่ะ เป็นเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับว่าใน หนึ่ง ปีเนี่ยปนิดจะมีรายได้หรือว่าเงินได้ทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อปีค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะ วิธีการคิดรายได้สุทธิปนิดก็จะต้องเอาเงินตัวนี้เนี่ยไปหักจากค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าลดหย่อนตามวิธีคิดเบื้องต้นตามนี้เลยค่ะ เรามาดูสมการนี้กันค่ะปนิดมีเงินได้หรือว่ารายได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อปีนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะต้องมาลบกับค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งรัฐนะคะกำหนดไว้ว่าเราสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แต่สูงสุดเนี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งสำหรับปนิดนะคะมีเงินได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าหมื่น นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราต้องมาลบด้วยค่าลดหย่อนค่ะ ซึ่งเป็นสิทธิ์ที่รัฐเนี่ยมอบให้ผู้มีเงินได้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ โดยสามารถลดหย่อนส่วนตัวได้ หกหมื่น บาทต่อปีค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถใช้ค่าลดหย่อนจากการที่เราถูกหักประกันสังคมไปในทุกๆเดือนด้วย โดยไม่เกิน เก้าพัน บาทต่อปีค่ะ เท่ากับว่าค่าลดหย่อนของปนิดในครั้งนี้นะคะ ก็คือสามารถลบได้ หกหมื่น บาท และ เก้าพัน บาทค่ะ เพราะฉะนั้นพอเวลาที่คำนวณออกมาทั้งหมดแล้วปนิดจะมีเงินได้สุทธิอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ พอเราได้ตัวเลขจากเงินได้สุทธิออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเราต้องมาเทียบว่าเราเนี่ยมีระดับรายได้สุทธิที่จะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ ซึ่งระดับเงินได้สุทธิของปนิดเมื่อกี้นะคะ ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท จัดอยู่ในระดับที่หนึ่งค่ะ ก็คือไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เท่ากับว่าปนิดเนี่ยได้รับการยกเว้นภาษี พูดง่ายๆก็คือไม่ต้องเสียภาษีในปีนี้นั่นเองค่ะ